Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch a new video about Cambodia's claiming something. This time we are gonna watch Cambodia's trying to claiming Thailand's Loy Krathong Festival, and this is gonna be another interesting and funny video. I'm sure we are gonna watch this video from Fried Banana Way YouTube channel. Thank you my friends for sharing this video with us. I'm curious about it and let's start. <laughs> Okay, what a cute cats.
ผมว่าหลายๆคนคงได้เห็นแล้วล่ะที่ทางเขมรเขาจัดเทศกาลลอยกระทง
Okay.
แล้วดันใช้คำว่าลอยกระทงซะด้วยนะแบบคนไทยเลยลอยกระทง festival มีการเชิญชวนให้ใส่ชุดแบบว่าชุดไทยแล้วก็ไปอ้างว่าเป็นชุดเขมรโคตรน่าเกลียดอะทำทุกอย่างตามแบบลอยกระทงของไทยเลยทั้งๆที่ปกติแล้วในเขมรนะ
Okay.
เขาไม่ได้มีการจัดประเพณีเทศกาลอะไรแบบนี้เลย จะเป็นการแข่งเรือหางยาวอะไรซะมากกว่าโดยปกติของเขาแล้วก็ไม่ได้ใช้คำว่าลอยกระทงด้วย ประเทศไทยเราก็อุตส่าห์สั่งสมชื่อเสียงมาซะนานโปรโมทการท่องเที่ยวเสียงบไปก็ไม่ใช่น้อยนะใช้เวลานานมากอยู่ดีๆมาเคลมไปเป็นของตัวเองถือว่าโอ้โหนี่คือฉวยโอกาสแล้วก็น่าเกลียดมากถ้าใครได้ดูภาพเทศกาลที่ทางเขมรมาเผยแพร่นี่ถึงขั้นต้องกำหมัดเลยมันมีอะไรที่ไม่ใช่ของไทยบ้างชุดไทยกระทงแบบไทยเทศกาลการจัดงานมีถึงขั้นลอยโคมด้วยแต่ลอยโคมผมก็ไม่ค่อยได้สนับสนุนหรอกเพราะว่ามันจะเดือดร้อนหลังคาบ้านคนอื่นได้ดูคลิปล่าสุดที่ได้เผยแพร่มาไหมลอยโคมปุ๊บไปเกี่ยวกับสายไฟปั๊บโอ้โหไฟไหม้งามไส้เลยทีนี้ก็ช่วงพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ครับโลกโซเชียลในไทยก็เดือดขึ้นเลยหลังจากที่มีภาพจากทางฝั่งเขมรเขาเผยแพร่เทศกาลลอยกระทง
This cat at the corner, it is very cute, my friends. This is a Siamese cat and very cute. <laughs> Okay, this video is so cute.
จัดกันแบบว่าถือว่ายิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะในกรุงพนมเปญมีผู้หญิงแต่งชุดไทยแบบเต็มยศเลยสบายเฉียงผ้าไหมแพรวาดูไปดูมาเหมือนหลุดออกมาจากอยุธยาแทนที่จะให้เครดิตไทยสักหน่อยหนึ่งก็ไม่มีนะมีเพจเขมรและหลายเพจเลยเขาก็บอกว่าคนไทยอย่าอิจฉาเราก็มีลอยกระทงของเราเหมือนกันแล้วก็มีมานานแล้วด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าจะจัดลอยกระทงมันก็ดีอยู่หรอกแต่ทีนี้ปัญหามันก็คือก่อนหน้านี้ทั้งประเทศเขมรนะแทบจะไม่มีประเพณีลอยกระทงในลักษณะนี้มาก่อนเลยจะไปหาดูคลิปวิดีโอตั้งแต่สมัยไหนก็ได้ว่าในเขมรเวลาถึงเทศกาลแบบนี้เขาทำอะไรกัน
Okay, if I understand it correctly, my friends, Cambodia watched many videos for Thailand's Loy Krathong. They had no this kind of traditions before, but after to see that Loy Krathong is very big festival, there are lots of tourists coming to Thailand. They want to create their own Loy Krathong festival for the tourists. They want tourists like Thailand. Okay, this is understandable. Okay, let's continue.
ก็จะมีแต่แข่งเรือ คนที่ติดตามเรื่องวัฒนธรรมเขมรนะเขาจะรู้ดีว่างานใหญ่สุดของเขมรเลยก็คือ ประมาณว่าบุญอมทุกข์ใช่ไหมอ่านถูกไหมอะไรนั่นแหละบุญอมทุกข์ เอ๊ะหรือว่าผมตั้งใจอ่านผิด ก็จะจัดทุกปีหลังจากที่มีน้ำหลากในแม่น้ำโขงแล้วก็โตเลสาบ จุดประสงค์ของเทศกาลของเขาจริงๆแต่แรกเลยก็เพื่อเฉลิมฉลองแบบว่าการไหลกลับของกระแสน้ำก็เป็นพิธีบูชาพระแม่คงคาในแบบเขมร ไม่มีลอยกระทงนะ ไม่มีการจุดเทียน ไม่มีผู้หญิงใส่สบาย ไม่มีการบูชาแสงจันทร์อะไรแบบไทยเลย แต่ไม่นานนี้อยู่ดีๆก็จัดงานลอยกระทง Festival เป็นภาษาอังกฤษซะด้วย พร้อมกับเชิญชวนให้ชาวเขมรแล้วก็คนที่มาเที่ยวเนี่ยใส่ชุดไทย แต่เขาบอกเป็นชุดเขมร ลอยกระทงในบึงน้ำใหญ่ของกรุงพนมเปญนะ มีป้ายไฟมี เวที
Go and pay.
มีนางนพมาศด้วย แถมยังมีคอนเทนต์บอกว่าคนไทยอิจฉา แล้วเราคนไทยจะไปอิจฉาเรื่องอะไร มีแต่โมโหมากกว่าทำไมก๊อปปี้กันง่าย ๆ อย่างนี้ ในโลกใบนี้มีใครบ้างที่อิจฉาขโมยที่ขโมยของบ้านตัวเองไปมันไม่มีหรอก แล้วหลาย ๆ อย่างมันเหมือนกันหมดเลยนะ ทั้งชุด ทั้งทีม ทั้งบรรยากาศ ทีมก็อาจจะเรียกว่าธีมก็ได้ ก็คือบรรยากาศลักษณะการจัดงานการแต่งตัว ลองดูหลาย ๆ ภาพที่หลุดมาจากงานก็จะเห็นมีผู้หญิงใส่สบายแบบไทยแท้เลย อย่างหลาย ๆ ชุดที่ผมเห็นนี่ก็จะเป็นแบบลายลพบุรีชัด ๆ นะ ไม่ใช่ผ้าไหมเขมรด้วยซ้ำกระทงก็ทำแบบกลีบดอกบัวแปะเทียนตรงกลาง คล้าย ๆ ไทยในงานอยุธยาสุโขทัย บางสื่อในเขมรนี่ใช้คำว่าเทศกาลแห่งแสงจันทร์เพื่อบูชาน้ำ ซึ่งก็เป็นประโยคเดียวที่ใช้ในไทยมาหลายสิบปีแล้ว เรียกได้ว่าลอกเลียนตั้งแต่คอนเซปต์ยันแคปชั่นโปรโมท แล้วพอมีคนไทยไปแสดงความเห็นว่าเฮ้ยนี่มันของไทยนะ ฝ่ายเขมรก็ตอบว่าไม่ใช่เราก็มีของเรา คนไทยแค่ไม่รู้ ใครเป็นคนที่ไม่รู้กันแน่เนี่ย อันนี้มันไม่ใช่แค่ความเข้าใจผิดแล้วนะ
Okay.
มันเหมือนเป็นการตั้งใจยึดวัฒนธรรมของคนอื่นมาทำเป็นของตัวเองแบบเนียนๆ พอมีคนไปทวงก็อารมณ์ใส่ โกรธคนไทยโกรธที่คนไทยรู้ทัน ทีนี้อย่างไทยกับเขมรความต่างก็คือเราเนี่ยมีราก ส่วนเขาเพิ่งปลูกแบบนี้
Yeah.
แล้วไม่ใช่เพิ่งปลูกเฉยๆนะ เป็นการขโมยไปปลูก ปลูกไม่เป็นหรอก ไม่รู้วิธีปลูก ไม่รู้ด้วยว่าเมล็ดเนี่ยเพาะมายังไง คนไทยจำนวนมากเขาก็รู้กันดีว่าลอยกระทงของเราก็มีรากทางประวัติศาสตร์เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ก็เป็นแนวการบูชาพระแม่คงคาแล้วก็ขอขมาน้ำหลังจากใช้น้ำมาทั้งปี ต่อมาในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ก็เลยกลายเป็นเทศกาลใหญ่ระดับประเทศเลย มีนางนพมาศ มีประกวด มีขบวนแห่ จนทุกวันนี้ไทยก็ส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก อย่างปีที่แล้วนี่ชาวต่างชาติเขาจองตั๋วมาเพื่อเที่ยวงานลอยกระทงเชียงใหม่สุโขทัยล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยนะ
Yeah. Yes. Yipeng Festival.
เพราะเขากลัวว่าจะไม่มีที่พักกันถึงขั้นต้องทำขนาดนั้น มีบางคนต้องกางเต็นท์ด้วย แต่ทีนี้เขมรอ่ะเพิ่งเริ่มจะจัดแบบนี้ไม่ถึง2 ปีแล้วก็ไม่ได้มีในทุกจังหวัด ก็พูดง่ายๆเลย เหมือนกับว่าพอลอยกระทงของไทยดังปุ๊บก็เลยหยิบมาใช้โดยที่เอาความเชื่อของบุญอมทุกข์มาปนแล้วบอกว่านี่คือวัฒนธรรมเขมรแท้ มันก็เลยดูขัดแย้งเหมือนกับว่าคนที่เพิ่งซื้อกีตาร์มาเมื่อวานนี้ แต่พรุ่งนี้ประกาศแล้วว่าผมคือศิลปินร็อกระดับชาติ ดังกันง่ายจริงๆ แต่เป็นการคิดว่าตัวเองดังโดยใช้ชื่อเสียงของคนอื่นมาก่อน แล้วก็มาบอกว่าไทยอย่าอิจฉาเพื่ออะไร จริงๆนี่แหละที่ทำให้คนไทยของขึ้นเพราะสิ่งนี้แหละ เพราะแทนที่จะบอกว่าเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากไทย หรือว่าอยากจะร่วมเฉลิมฉลองวัฒนธรรมร่วมในภูมิภาคอะไรแบบนั้น ดันใช้คำยั่วยุอีกพูดในเชิงเหนือกว่า เหมือนกับเขาจำไม่ได้เลยว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีเทศกาลแบบนี้กัน อย่างเพจดังฝั่งเขมรนะ บางเพจบอกว่าไทยแค่ห่วงความดัง เพราะว่าตอนนี้เขมรก็มีวัฒนธรรมของตัวเองเหมือนกัน อย่าอิจฉาเลย ที่จริงแล้วคำพูดแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการสะท้อนจิตใจลึกๆของเขานะ คือเหมือนรู้ว่าของไทยน่ะได้รับการยอมรับจากทั่วโลกแล้วทั้งยูเนสโกทั้งสื่อใหญ่ ก็เลยพยายามจะทำให้ตัวเองดูเทียบเท่า แต่แทนที่จะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมากลับเอาของคนอื่นมาใช้แล้วใส่ชื่อประเทศตัวเองทับลงไป ประเด็นเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีทางวัฒนธรรมด้วย เพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็คือภาพจำของประเทศ ทีนี้เวลาใครในโลกเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดสบายลอยกระทง
Thai.
เขาก็จะนึกถึงประเทศไทยใช่ไหมไม่ได้นึกถึงเขมร
Okay, yes. Thailand.
เพราะว่าไทยน่ะเป็นต้นฉบับ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ทำซ้ำเรื่อยๆไปไม่พูดไม่ปกป้องอะไรนะ วันหนึ่งก็อาจจะเกิดภาพจำใหม่ขึ้นมาว่าลอยกระทงนะเป็นของอาเซียน แล้วไทยก็จะโดนกลืนไปโดยปริยาย ดูอย่างที่ผ่านมาเดี๋ยวเราเคยเห็นกรณีแบบนี้มาแล้วนะหลายรอบ อย่างเช่นรำไทยก็กลายเป็นรำเขมร
Yes.
โขนกลายเป็นของร่วม ผ้าไหมลายไทยกลายเป็นผ้าเขมรแบบดั้งเดิม ซ้ำซากวนไปวนมาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าไทยยังเฉยอีกนี้อีกหน่อยนางนพมาศนี่ก็อาจจะกลายเป็นนางนพเขมรหรือเปล่า พังยับเลยทีนี้เลอะเทอะกันไปใหญ่ แล้วเราคนไทยควรจะทำยังไงดีเนี่ย ผมว่าเราไม่ควรเงียบนะ กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะออกมาชี้ให้ชัดเลยว่าคือวัฒนธรรมไทยแท้ ทำไมเงียบกันจัง แล้วก็มีเอกสารประวัติศาสตร์รองรับไปด้วยไม่ใช่ของร่วมอย่างที่อีกฝั่งอ้าง แล้วก็มีการผลักซอฟต์พาวเวอร์ให้มันแรงขึ้นไปอีก ก็ทำให้ลอยกระทงดังกว่านี้อีก เอาให้ดังเหมือนสงกรานต์เลย อย่างเช่นจัดกิจกรรมในต่างประเทศ จัดประกวดนางนพมาศสากล แล้วก็มีการสร้างสารคดีประวัติศาสตร์ให้ชัด เพราะว่าทางเขมรเขามีการทำสารคดีประวัติศาสตร์ปลอมขึ้นมาเผยแพร่แล้วนะ และมีต่างชาติเอาไปแชร์ด้วย เพราะว่าต่างชาติเขาไม่รู้ไง คนไทยมีสร้างประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้บ้างไหม เป็นแนวสารคดีหลากหลายภาษา ที่จริงหน้าที่นี้น่าจะเป็นของฝ่ายไหนนะ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าโอ้โห ทางเขมรนี่ก็ไม่หยุดไม่หย่อนเลย หยิบไอ้นู่นได้ก็จะเคลม หยิบไอ้นี่ได้ก็จะเคลม จะเอาทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมไทย
They will claim everything Thai culture.
เพราะว่าเขมรก็เหมือนเป็นประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรม ถ้าเกิดว่าเขามีสักวัฒนธรรมหนึ่งอย่างเช่น วัฒนธรรมจิตสำนึกอย่างนี้ เรื่องต่างๆก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะ
Okay.
ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sawadee krab.
So this is the end of the video, my friends. This is another video about Cambodia claiming something from other culture, especially from Thailand. They are very famous for claiming everything, my friends, and this is always very funny. Cambodia tries to copy Thailand's Loy Krathong Festival. Thank you, my friends, for your <laughs> suggestion. It was always very funny to watch Cambodia's nonsense videos. We watched this video from Fried Banana Way YouTube channel. Thank you, my friends, for this video. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.